สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้พาทุกท่านมาปักหมุดกันที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ขับรถยาวๆมาที่อำเภอขุนหาญผ่านอำเภอกันทรลักษ์เพื่อจุดประสงค์หลัก หาทุเรียนกิน แต่ระหว่างทางเรื่องราวข่าวชายแดนกลับรออยู่ไม่ธรรมดาเลยครับ เชื่อไหมครับแม้ว่าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจะมีข่าวลือเรื่องการปล่อยจรวด BM-21 หรือ PSL-03 ของฝั่งกัมพูชา แต่ถ้าเรามองให้ดีแล้ว ภาพรวมมันยังอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยสำหรับพลเรือนครับ ขอให้ทุกท่านวางใจ ทหารไทยดูแลแนวหลังอย่างเข้มข้น บังกะโล บังเกอร์ และมาตรการป้องกันอื่น ๆ ถูกเตรียมพร้อมอย่างจริงจัง การรักษาความปลอดภัยไม่ได้หยุดแค่ชายแดนตรงนั้น แต่ครอบคลุมพื้นที่ลึกเข้าไปอีกหลายสิบกิโลเมตร เรื่องของจรวด BM-21 และ PSL-03 ที่หลายคนกังวลนั้น ต้องบอกตรงๆว่าพิสัยมันมีจำกัด แถมความแม่นยำก็ไม่ถึงขั้นเป๊ะๆ ลูกจรวดส่วนใหญ่เป็นแบบ unguided ยิงแบบสเปะสปะ กระจายวงกว้าง ถ้าจะให้โดนเป้าเฉพาะบ้านเรือนพลเรือนนั้น แทบเป็นไปไม่ได้ครับ และนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้กัมพูชาไม่กล้าโจมตีเป้าหมายพลเรือน สาเหตุหนึ่งก็คือสายตาของนานาชาติจับจ้องอยู่ทุกฝีก้าวครับ การปล่อยจรวดใส่พลเรือนไทยสักลูกเดียว เท่ากับเชิญชวนคำประณามจากเวทีโลกทั้งการทูต การค้า และภาพลักษณ์ของประเทศจะพังหมด และนี่ก็เป็นที่มาของกระแสข่าวปลอม และความพยายามของฝ่ายค้านกัมพูชา ที่พยายามวิพากษ์รัฐบาลฮุนเซน ตั้งแต่เรื่องเศรษฐกิจตกต่ำ ความสัมพันธ์ทางการทูตย่ำแย่ ไปจนถึงการปั่นข่าวเพื่อสร้างภาพลักษณ์ ซึ่งเป็นการโจมตีตรงๆ ที่ทำให้เห็นภาพความตึงเครียดภายในประเทศเขา บทสรุปจากมุมผมวันนี้ก็คือ พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาแม้จะมีข่าวลือ มีจรวด มีการเมืองเดือด แต่สำหรับประชาชนไทยในพื้นที่ส่วนใหญ่ยังถือว่าปลอดภัยสูง การมองโลกด้วยสายตาที่เป็นกลาง เข้าใจทั้งภูมิรัฐศาสตร์ และความเป็นจริงบนพื้น จะช่วยให้เราไม่ตื่นตระหนก และเห็นภาพความเป็นจริงของทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชา สุดท้ายการติดตามข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ รู้จักแยกแยะระหว่างข่าวจริงและข่าวปลอม เป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของความตึงเครียดชายแดน แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือ และสิทธิของประชาชนที่จะได้รับข่าวสารที่ถูกต้องครับ
เมื่อข่าวและสนามรบมาเจอกัน ท่านผู้ฟังครับตอนนี้อยู่บนถนนหมายเลข 24 เส้นในสุดของศรีสะเกษขับรถพุ่งตรงไปยังอำเภอกันทรรักษ์ เส้นทางนี้เอาเข้าจริงก็ถือว่าเส้นระวังใกล้กับพิสัยของจรวด BM21 และ PSL-03 ของกัมพูชานะครับ แต่เชื่อผมเถอะ ผมไม่หวาดกลัวแม้แต่น้อย เพราะสิ่งที่กำลังเห็นตรงหน้ามันชัดเจน ระบบป้องกันของทหารไทยพร้อมทุกจุด ระหว่างที่ผมขับรถไปเสียงลมพัดเสียงยางรถบดถนน และภาพทุ่งนาแผ่ไกล ผมเริ่มมองเห็นฐานจรวดของฝั่งกัมพูชา แบบจำลองจากข้อมูลล่าสุดนะครับ มีลูกจรวด PSL 03 เรียงตัวบนแท่นยิงอย่างเป็นระเบียบ แยกเป็นหลายจุดรอบปราสาทตาควาย และภูมะเขือ แต่ละฐานถูกวางห่างกันเพื่อกระจายความเสี่ยง และเชื่อไหมครับความแม่นยำยังเป็นจุดอ่อน ลูกจรวดส่วนใหญ่ไม่มีระบบนำวิถี GPS แบบละเอียด ยิงแบบสุ่มเข้าพื้นที่เป้าหมายเพียงวงกว้าง ที่น่าสนใจคือแนวป้องกันของทหารไทย ตรงนี้คือสนามรบ HD จริง ๆ มีแนวหน้า แนวหลัง ชุดลาดตระเวนเคลื่อนที่ บังกะโลป้องกันพร้อม PSL 03 สำรอง และจุดสังเกตการณ์ทุก 500 เมตร กล้องตรวจจับความเคลื่อนไหวจากระยะไกล รวมถึงการซ้อมยิงตอบโต้จำลอง หากเกิดเหตุฉุกเฉิน ผมขับรถผ่านสะพานเล็กๆ แวะสังเกตทหารบางชุด พวกเขายืนสลับเวร ลาดตระเวน ตรวจสอบ GPS ของแท่นยิง คอยรายงานทุกความเคลื่อนไหว ฝ่ายเสริมแนวหลังเตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิต ชุดดับเพลิง และจุดปฐมพยาบาลเรียบร้อยเสร็จสรรพ เห็นภาพนี้แล้วต้องบอกเลยครับ พลเรือนอย่างเราอยู่ในมือมืออาชีพเต็มร้อย แต่สถานการณ์มันไม่ได้สงบอย่างที่เห็นเพียงด้านชายแดนครับ ความดราม่ากำลังเกิดขึ้นฝั่งกัมพูชาเอง ฝ่ายค้านอย่างสมรังสีซัดรัฐบาลฮุนเซนแบบไม่ยั้ง ไล่ตั้งแต่การใช้จ่ายงบประมาณมหาศาลไปกับการปกป้องชายแดนไทย จนถึงการสร้างข่าวปลอมบนเวทีระหว่างประเทศทำให้รัฐบาลขาดความน่าเชื่อถือ ทูตต่างชาติจับสังเกตทุกฝีก้าว บางข่าวบิดเบือนถึงขั้นอ้างว่าไทยใช้เครื่องบินปล่อยสารเคมีสีแดง ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับ เป็นแค่การสร้างภาพเพื่อทำลายความเชื่อมั่นของฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายไทยชี้แจงแล้วว่ามาตรการทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานกฎหมายสากล มาตรา 51 และเครื่องบินทั้งหมดเป็นไปตามวัตถุประสงค์ดับไฟ ไม่ใช่โจมตีพลเรือน ระหว่างขับรถแวะถ่ายคลิปสั้นๆ ให้เห็นแนวทหารไทยเตรียมพร้อม อธิบายให้ผู้ชมเห็นว่าพื้นที่ไหนปลอดภัย พื้นที่ไหนเป็นเขตเฝ้าระวังสูง ทุกจุดถูกติดตั้งระบบตรวจจับ และถ้าจะมีการยิงจรวด PSL 03 จริง ๆ เป้าหมายก็เป็นเพียงแนวทางทหาร ไม่ใช่บ้านเรือนประชาชน และนี่คือความสมจริงของชายแดน HD ครับท่านผู้ชม ไม่ได้เป็นแค่ข่าว แต่คือการปฏิบัติการเต็มรูปแบบ พร้อมทั้งแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของกองทัพไทย การเตรียมการรอบด้าน และการคุมความตึงเครียดในพื้นที่อย่างชาญฉลาด สำหรับประชาชนกัมพูชาที่อาศัยอยู่ตะวันตก พวกเขาเริ่มมองเห็นความจริงมากขึ้น เข้าใจว่าข่าวปลอมและการสร้างภาพของรัฐบาลฮุนเซนไม่ได้สะท้อนความจริงทั้งหมด ฝ่ายค้านอย่างสมรังสีใช้ประเด็นนี้โจมตีอย่างหนัก แต่ละข้อซัดกันเละเทะ เศรษฐกิจตกต่ำ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศย่ำแย่ การเมืองเดือดไม่ต่างจากสนามรบจริงเลย สุดท้ายครับผมขับรถไปพร้อมเล่าเรื่อง เห็นภาพชายแดนจริง รับรู้ทุกการเตรียมการของทหาร และเข้าใจบริบทการเมืองกัมพูชา ทุกอย่างทำให้ผมมั่นใจสำหรับประชาชนไทย พื้นที่ส่วนใหญ่ยังปลอดภัยสูง และถ้าเรามีสติ รู้จักวิเคราะห์ข่าวสาร เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อข่าวปลอม และเห็นภาพชัดเจนของความตึงเครียดที่เกิดขึ้นบนชายแดน สรุปจบครับ สนามรบจำลองศรีสะเกษกัมพูชา ท่านผู้ฟังครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนเส้นในสุด ขอให้ทุกท่านจินตนาการตามนะครับ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนอยู่ในคลิปสมจริง HD เสียงลมพัด เสียงยางรถบดถนน เสียงไกลๆของทหารเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ก่อนอื่นมาดูแผนที่จำลองฐานจรวดฝั่งกัมพูชาที่ผมสังเกตและจำลองให้เห็นภาพนะครับ ฐาน PSL 03 และ BM 21 หลัก ตั้งอยู่รอบปราสาทตะควายและภูมะเขือ แยกเป็นหลายจุดเพื่อกระจายความเสี่ยง ทิศทางยิงถูกจำกัดให้ครอบคลุมพื้นที่แนวทางทหารไทยเท่านั้น ไม่เกิน70 กิโลเมตร ซึ่งทำให้พื้นที่อำเภอขุนหาญกันทรลักษ์ยังปลอดภัย แผนผังยังแสดงให้เห็นจุดสังเกตการณ์ของกองทัพไทย ทั้งแนวหน้าและแนวหลัง พร้อมกล้องตรวจจับความเคลื่อนไหวทุก 500 เมตร ขณะขับรถไป ผมเห็นภาพสนามรบจำลอง HD ชัดเจนครับ ทหารไทยจัดกำลังลาดตระเวนสลับเวร ชุดบังคับบัญชาตั้งอยู่ในจุดสูงเพื่อควบคุมการตอบโต้ บังกะโลสำรอง จุดปฐมพยาบาลและชุดดับเพลิง วางเรียงพร้อมรับเหตุฉุกเฉิน เส้นทางที่ผมขับผ่านถือว่าเป็นเส้นทางปลอดภัยสูง แม้ไกลพิสัยจรวด ตอนนี้ลองจินตนาการตามนะครับ ผมเลี้ยวรถเข้าซอยเล็กๆ แวะอธิบายให้เห็นภาพว่าจรวด PSL 03 ถ้าเกิดยิง จะยิงแบบสุ่มเข้าพื้นที่เป้าหมาย แต่ไม่สามารถล็อกบ้านเรือนพลเรือนไทยได้ ความแม่นยำต่ำ เพราะไม่มีระบบนำวิถีขั้นสูง ด้านการเมืองกัมพูชา ฝ่ายค้านอย่างสมรังสีกำลังซัดรัฐบาลฮุนเซนอย่างดุเดือด ตั้งแต่เรื่องงบประมาณ การสร้างข่าวกลอมไปจนถึงปัญหาเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เห็นภาพนี้แล้วต้องบอกว่าความตึงเครียดไม่ได้เกิดเฉพาะชายแดน แต่เกิดจากการเมืองภายในของฝั่งตรงข้ามด้วย สรุปให้เห็นภาพครับ พื้นที่ชายแดนไทยส่วนใหญ่ ปลอดภัยสูง ระบบป้องกันและการเตรียมการของกองทัพไทยครบถ้วน ฐานจรวดฝั่งกัมพูชาแม้ตั้งอยู่ใกล้ แต่ความแม่นยำต่ำและพิสัยจำกัดทำให้ไม่คุกคามประชาชนไทยโดยตรง ฝ่ายการเมืองกัมพูชากำลังเดือดด้านใน มีการสร้างข่าวปลอมและพยายามทำลายความเชื่อมั่นของฝ่ายตรงข้าม การติดตามข่าวสารด้วยวิจารณญาณและเข้าใจบริบท จะช่วยให้เราเห็นภาพ ความเป็นจริงแบบ HD ไม่ตื่นตระหนก ท่านผู้ฟังครับ การขับรถไปเล่าไปแบบนี้ทำให้เราเห็นทั้งสนามรบจริง และภูมิรัฐศาสตร์ พร้อมกัน มองเห็นแผนที่จำลองฐานจรวดทิศทางยิง และการจัดกำลังของกองทัพไทยแบบชัดเจน เสมือนอยู่ในคลิปจริง ๆ ในที่สุดสิ่งที่ให้เล่าอยากฝากคือ วิเคราะห์ข่าว รู้จักความจริง และไว้ใจความเป็นมืออาชีพของทหารไทย เพราะแม้สถานการณ์ตึงเครียด แต่ความปลอดภัยของประชาชนยังคงถูกคุมเข้มอย่างเต็มที่ครับ เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงคราม เป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าวสะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ